โกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร โห ฝนตกหนัก เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำลายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่เธอยอมรอกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่เธอยอม หลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ พระประดอย ฝนตกหนักเลย ตอนแรกที่นี่ก็ตกหนักเหมือนทำท่าเหมือนจะตกหนักอะ ลมมันแรง มันพัดฝนหนี ทำท่าเหมือนจะตกเหมือนกัน Boxy Eye ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้าย อะไรก็ยอมเธอ